สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาสอนการแปลงไฟล์นะครับ จากไฟล์ pdf เนี่ยให้กลายเป็นไฟล์ Word โดยที่สระไม่เพี้ยนนะครับ โดยที่เพื่อนๆไม่จำเป็นต้องไป ลงโปรแกรมเสริมนะครับ โดยใช้แปลงไฟล์ออนไลน์จากเว็บไซต์ที่ดูเสี่ยงๆน่าดูนะครับ ที่จริงผมไม่ค่อยแนะนำในการแปลงไฟล์จากเว็บนะครับ พวกเว็บ pdf พวกเว็บ pdf to Word พวกนี้ครับ มัน มันค่อนข้างอันตรายนะครับ นอกจากจะเพี้ยนแล้วเผลอๆมันอาจจะฝังพวกมาแวร์อะไรติดมาด้วยครับ ไม่ค่อยแนะนำนะครับ ทีนี้ผมมีวิธีที่ว่าปลอดภัยแล้วก็ขั้นตอนไม่ยุ่งยากเลยนะครับ แค่เพื่อนๆมีบัญชี Google Drive นั่นเอง นะครับ ทีนี้ไฟล์ที่ผมต้องการเป็นไฟล์ Word ก็คือไฟล์นี้นะครับ Present Simple Tense นะครับ ต้องการแก้ไขนะครับ จากนั้นนะครับเช็คไฟล์ของเราก่อนหนึ่งครั้งนะครับว่าเป็นไฟล์ถูกต้องสระถูกต้องนะครับ โอเค ต่อมาให้ทุกคนไปที่หน้าของ Google Drive นะครับ ล็อกอินบัญชีแล้วเข้ามาที่ของ Drive ของฉันนะครับ ล็อกอินให้เรียบร้อยก่อนนะครับ จากนั้นไอ้ import ไฟล์เข้ามาใน Drive นะครับ import ไฟล์มา โอเค ทีนี้ผมก็ลากวางลงไปเลย รอมันอัปโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ เสร็จเรียบร้อย ทีนี้มันถึงของไฟล์เราต้องการนะครับ ให้เพื่อนๆมาคลิกขวา คลิกขวาเสร็จเข้าไปที่ตัวคำว่าเปิดด้วยนะครับ แล้วก็มาที่ Google เอกสาร อ่ารอมันแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าเรียบร้อยครับ ทีนี้เราก็มาตรวจเช็คพวกสระวรรณยุกต์กันครับ ว่ามันผิดเพี้ยนไปจากตัวไฟล์ pdf ของเราหรือเปล่านะครับ โอเค ประมาณนี้นะประมาณนี้นะครับ หากเพื่อนๆเช็คดูแล้วมีสระอะไรเพี้ยนก็สามารถแก้ไขส่วนตรงนี้ได้เลยนะครับ แก้ไขได้เลย โอเค ทีนี้เมื่อตรวจสอบเสร็จแล้วนะครับ สมมติว่าสมมติว่าตรวจสอบเสร็จแล้วปรับแก้ไขเสร็จแล้วนะครับ ให้กลับมามาที่คำว่าไฟล์นะครับ เราก็ไปที่คำว่าดาวน์โหลด จากนั้นเลือกอันแรกนะครับ Microsoft Word doc จากนั้นนะครับโปรแกรม มันก็จะดาวน์โหลดให้เราอัตโนมัตินะครับ โอเค เรามาเช็คไฟล์กันดูก่อนนะครับ อ่า ทีนี้มันก็เป็นไฟล์ Word เรียบร้อยเลยนะครับ ทีนี้เราก็สามารถแก้ไขส่วนตรงนี้ได้เลยเหมือนกันนะครับ มาดูพวกสระวรรณยุกต์เห็นไหมครับว่าสระวรรณยุกต์มันแทบแทบจะไม่ผิดเลยนะครับ แทบจะไม่ผิดเลย อาจจะมีพวกสัญลักษณ์บ้างนะครับ พวกสัญลักษณ์อะไรพวกนี้ที่ว่าโปรแกรมมันมันไม่รองรับนะครับ แต่ภาษาไทยไม่ค่อยมีปัญหาแล้วนะครับ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดติดตามไว้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไม่แนะนำทริคดีๆแบบนี้อีกครั้งนะครับ ขอบคุณครับ